คือของเรานครพนมเราได้โควต้ามา 9 คนนะคะ แล้วก็จะเปิดรับสมัคร
คณะกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร ลงพื้นที่นครพนมศึกษาปัญหาแรงงานชายแดน วันที่ 23 มิถุนายน 2568 คณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องประธานคณะ พร้อมด้วยกรรมาธิการและที่ปรึกษารวม 19 คนลงพื้นที่จังหวัดนครพนม เพื่อศึกษาปัญหาแรงงานชายแดน และหารือแนวทางการส่งเสริมคุณภาพชีวิต แรงงานไทยและแรงงานข้ามชาติ โดยมีนายปราชญา อุ่นเพชรวรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ให้การต้อนรับพร้อมนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านแรงงานเข้าร่วมหารือ ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัด ประเด็นสำคัญที่หารืออาทิ จังหวัดนครพนมมีแรงงานอายุ 15 ปีขึ้นไปกว่า 440,000 คน แบ่งเป็นแรงงานในระบบ 266,262 คน และแรงงานนอกระบบ 165,149 คน มีอัตราว่างงานต่ำเพียง 0.84% ขณะเดียวกันยังพบแรงงานข้ามชาติถูกกฎหมาย 2,139 คน และแรงงานผิดกฎหมาย 316 คน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากเมียนมา ลาว เวียดนาม และกัมพูชา ประเด็นด้านประกันสังคมพบว่ามีผู้ประกันตนรวมกว่า 62,000 คน โดยเป็นกลุ่มแรงงานนอกระบบถึงครึ่งหนึ่ง แต่ยังมีปัญหาการเข้าถึงสิทธิและความคุ้มครองทางสังคมอย่างทั่วถึง ด้านการพัฒนาทักษะอาชีพจังหวัด มีการจัดอบรมทักษะแรงงานในสาขาต่างๆ เช่น ช่าง บริการ และเทคโนโลยี โดยในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมอบรม 180 คน ส่วนการคุ้มครองแรงงานและการตรวจสอบสถานประกอบการ มีการตรวจไปแล้ว 15 แห่ง พบลูกจ้าง 129 คนได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน และมีการตรวจสอบความปลอดภัยในอีก 2 แห่ง ทั้งนี้จังหวัดเสนอข้อคิดเห็นเชิงนโยบายหลายประการ เช่น ขอสนับสนุนงบประมาณพัฒนาทักษะแรงงานในพื้นที่ชายแดน การจัดตั้งศูนย์บริการแรงงานแบบเบ็ดเสร็จ และผลักดันการปรับแก้กฎหมายให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงในพื้นที่ชายแดน คณะกรรมาธิการยืนยันจะนำข้อเสนอจากการลงพื้นที่ครั้งนี้ เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของรัฐสภา เพื่อผลักดันนโยบายและกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิแรงงานไทย และแรงงานข้ามชาติให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน
เอง ไม่ว่าจะเป็น PDR เองนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นความพยายามของทุกท่านนะครับ ว่าในห้าเสือแรงงานเนี่ยท่านทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็มีความสนใจว่าในส่วนของสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเนี่ย จัดให้มีการส่งเสริมให้มีการจ้างงานใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นจ้างงานผู้หา ถามว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยผมคิดว่าดีมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไปแต่ละจังหวัดเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นความพยายามที่จะ จัดสรรงานพวกนี้นะครับ ทีนี้พอเรามาดูรายละเอียดมันก็จะเห็นตัวเลขนะครับ ว่าตัวเลขผลการดำเนินงาน เท่าไหร่นะครับ ทีนี้พอเรามาเห็นว่า จากตัวเลขที่ผลสัมฤทธิ์เนี่ย เรามีโรงพยาบาลซึ่งผู้ประกันตนเนี่ยเขาก็สมทบแต่สปสช.เนี่ยไม่ได้สมทบ มันก็เลยไป เปรียบเทียบ แล้วก็มีความเหลื่อมล้ำ ประกันสังคมแพทยสภายังต้องให้จ่ายในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่นอกเหนือจากที่ กำกับเอาไว้ใช่ไหมครับ
ประกันสังคมไม่ต้องเสียอะไรเลยค่ะ
ประกันสังคมนี่จะมีเสียในอุปกรณ์การผ่าตัดซึ่งมันยังมีอยู่เพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมถาม คณะแพทย์ที่โรงพยาบาลไปว่ายังต้องเสียอยู่นะครับอันนี้คือส่วนต่างต้องเสีย มีครับ ก็ผม ถามบอร์ดประกันสังคมเลยนะครับ
เมื่อประมาณก่อนปิดสมัยประชุมสภามีโรงพยาบาลที่เรียกเก็บเงินเพิ่มกับผู้ประกันตน ก็ แต่ว่าอาจจะเป็นโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนก็ได้แต่ว่าที่ผ่านมามีประสบ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ